อืมถึงเส้นทางจุดให้อาหารลิงแล้วโอมาเต็มเลย มีคนเอาอาหารมาให้หมา ข้างบนมีแต่ลิงแล้วคราวนี้ไม่รู้จะเดินขึ้นไปดีหรือเปล่าเนี่ย เอาเดินเข้าห้องน้ำตามมาดูอีกตาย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  ไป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 ออกไป มาเยอะมากเลยออกมาตกใจหมาเลย โอเคคงจะเดินแค่นี้แหละวันนี้ ไม่เดินขึ้นไปแล้วข้างบน เสียวเสียววันหลังค่อยเดิน เดินกลับดีกว่าเนาะ ไป เดินกลับแล้ว เดินมาคนเดียวก็เสียวเสียวเหมือนกัน ฝากช่อง YouTube ของแม่รัตด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่รัตด้วยนะ คลิปไหนๆเจอแต่การออกกำลังกายเนาะ อันนี้ก็พาเดินเที่ยว พาชมวิวธรรมชาติ เดินได้ครึ่งทางเดินกลับแล้วกลัวเหมือนกัน หมาก็เยอะข้างบนนี่ลิงจะเยอะมาก อากาศดีดีเย็นสบายนี่ใครมาเที่ยวภูเก็ตนี่ก็ ถ้าอยากชมธรรมชาติอยากมาเดินออกมาเที่ยวออกกำลังกาย คิดว่าหมา แล้วก็มาตรงนี้ได้เลยเขาโต๊ะแซะ ทางขึ้นก็จะมีวัดหลังศาล ตอนเย็นมาทำวัดเย็นได้เลยนั่งสมาธิสวดมนต์ เงียบสงบมาก ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ